อ๋อ
ที่เป็น
เอาเอาเอาของเราโชว์ครับเอาของเราโชว์
อยุธยา
ซื้อได้ที่ไหนคะอาจารย์
แต่ว่าในปัจจุบันถ้าถ้าคนจะนุ่ง
นี่ครับ
ผ้าเหล่านี้จริงๆ
นะส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
มันจะมี
ก็ที่นี่แหละค่ะ
อ๋อ
โอกาสพิเศษที่จะนุ่งแล้วหรือว่าคน
เราเราเบ็ดเสร็จ
ก็
คนที่อยากนุ่งเป็นแฟชั่นก็สามารถนุ่งได้
เหมือนเหมือนแบบ ขอโทษนะคะเหมือนอย่างเช่นมาหยิบชายผ้าอย่างนี้ด้วยก็ได้
นุ่งได้แต่ถ้าจะนุ่งจริงๆ
เอาได
ค่ะ
มันมันอยู่ใน้การ
อ่
ค่ะ
แสดง
าหยิบแล้วก็เล่าไปด้วยก็ได้ครับ
จากเรียนหรือเรื่องสมัย
ให้น้องๆค่ะ
หยิบไปด้วยก็เล่าไปด้วยก็ได้ครับ
อันนี้เป็นผ้าพันคอลายแผนที่
ส่วนใหญ่พวกพวกชาว
ขอ
เขมร
แผนที่อ่า
นครนครธม
ทวารวดี
ขอยิ้มให้กล้องหน่อยนะคะ
อะไรเงี้ย จะนุ่งแบบนี้ ต่อมา
ครับผม
ชิ้นนี้แพงไหมคะอาจารย์
ลูกโจงกระเบนนะ
ชิ้นนี้พันกว่าบาท
แต่ลูกนครนครธม
หนึ่งพันเจ็ด
ครับ
นคร
ร้อยห้าสิบค่ะ
ก่อน
ได้
ครับเรื่องราวเลยครับเรื่องราวของผ้าเลยครับ
เรื่องราวของผ้านะคะ เป็นแหล่งโบราณคดีที่เรา
ในปัจจุบันนี้คนไทย
พบในพื้นที่เพชรบุรีของเราแล้วเราก็พอดลงแผนที่นะคะ
ไม่มีการนุ่งแบบนี้เลย เขานุ่งเป็น ช้อน
แล้วก็ไปทำงานศิลปะนะคะโดยมีคุณ
ผมก็ คือพระประจำ เรียนรู้โดยธรรมชาติ
เราก็จะแบบ
เราเรียกว่าคุณเจเอมนะคะ
ส่งมาเอง
ใช่
ช่วยในการทำทำผ้าด้วยกัน แต่ชิ้นนี้ถูก
จะเข้าหรือ
เอาเอามาโชว์ได้ไหมครับเอามาเอามา
กว่าค่ะ ชิ้นนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
กางออกโชว์ได้
กลาง
เนี่ย
ไหมครับที่
ได้ค่ะ
ค่ะเนี่ยแบบเนี้ย
ผ้าพันคอ อ๋อผืนเดียวกันใช่ไหมครับ
เป็นเป็นลายเดียวกัน
คล้ายๆกัน ลายเดียวกันแต่ว่า
แต่ว่าเนื้อผ้าคนละแบบ
อ๋อ
เนื้อผ้าคนละอย่าง
แล้วก็ วิธีนุ่งก็ไม่รู้
ค่ะ
ต้องต้องมาเรียนจากสถานี
อันนี้ก่อนพิพิธภัณฑ์
อันนี้จะเป็น
ของอาจารย์
แบบแผนที่
เป็นแผนที่ค่ะ เป็นผ้าพันคอ แต่ก็ตัดเสื้อได้นะคะ จริงๆวันนี้ใส่ตอนตอนเช้าค่ะ ใส่ชุดนี้แต่ว่าด้วยที่จะเตรียมรับ
เรียกก่อน ก่อนผมก็อธิบาย
ทีมจากประชาสัมพันธ์นะคะ เราเลยไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเลย
จะนุ่งยังไง
ค่ะ
เอาชายไหนเอาชายไหนมันจะนุ่ง
ครับหมุนหมุนไปหมุนมาได้ครับผ้า
ค่ะค่ะ
ขอหนูขออนุญาตนิดนึงได้
ค่ะ
อ่าติด
ไหมคะ
ค่ะ
ติดติดมาอีกที
ขอช็อตนิดนึงนะ
เวลาถือมัน
นะครับ
ตกให้มัน
เสียง
เห็นที่ตัดด้วยผ้าเนี้ยชุดอาจารย์แขวนอยู่
มันไม่ตกตรงไหน ประมาณ
อือฮึ
ตรงนู้น
ใช่ค่ะ เนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยได้หนึ่งตัว
พอปานพอสำเภาต่อเต่า
อ่า หนึ่งตัวแบบเมื่อสักครู่
อืม
พอพานพอเต่า
แล้วก็เมื่อวันที่
พอพาพอปลาพอพานต่อเต่า
วันเสาร์
อ่าพอ
ที่ผ่านมาเนอะก็มีนักท่อง
ไม่มีไม่มีสระ
ไม่มีสระอะไรเลย
เที่ยวที่อาจารย์เจี๊ยบคงเล่าไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
คน
อืม
วันนั้นก็ขายดีมากค่ะ ชิ้นนี้ นักท่องเที่ยว
อ๋อ
ก็ ก็ซื้อไปนะคะ เพราะว่าอ่าเราเราประชาสัมพันธ์ว่ามันเป็นแหล่งโบราณคดี
คนอื่นรายการอื่นจะไม่ไม่ละเอียดอย่างนี้แต่มันจะไม่ละเอียดอย่างนี้
ยุคทวารวดีนะคะ
แต่ว่า
ที่อยู่ในเพชรบุรี
ขอบคุณ
ซึ่งเดิมเนี่ยเราเราจะไม่มีการพอดจุดพวกนี้อยู่นะคะ
ยังโชคดีนะจะไม่
เราก็เลยทำขึ้นมานะคะ
ภายในผ้ามีรายละเอียดอะไรบ้างครับพอเล่าพอสังเขป
เป็นพื้นที่ที่มีแหล่ง โบราณคดีที่พบนะคะ อย่างเช่นที่ดอนตรงนี้จริงๆก็มีนะคะ ดอนแข็งใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะขอที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
มหาวิทยาลัยเนี่ย เราเรียกว่าเป็นดอนขังใหญ่ค่ะ อ่าชื่อ
อืม
แล้วก็มีแหล่งโบราณคดีอยู่ที่ดอนขังใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ ดอนขังใหญ่ อันนี้เป็นพื้นที่ของเพชรบุรี
อืม
เอ่อ ตรงเนี้ยตรงพระบรมมหามุนีค่ะ ซึ่งเดิมเนี่ยเราพบว่ามีอิฐสมัยทวา ก็คาดว่าเป็นน่าจะมีเจดีย์อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ออกจากนอกรั้ว ของมหาวิทยาลัยไปเนี่ยก็พบค่ะว่ามันมีฐานเจดีย์ยุคทวารวดี ก็เป็น พื้นที่ ที่มีชุมชนอยู่ตั้งแต่สมัยทวารวดีแล้วค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ต่างๆที่ที่พบนะคะ ส่วนชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนะคะ
ครับผมบรรยายเลยครับ
ชิ้นต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นลายทวารวดีนะคะ
ลายนี้ก็สวย สวยทุกลาย
สวยทุกลายค่ะ ก็ทำเป็นผ้าพันคอ ผ้าจะเป็นอ่า ชีฟองแต่ว่านุ่มนะคะ เนื้อนุ่มค่ะ อันนี้ก็ ใช้ในโอกาสต่างๆได้นะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นผ้าพันคอเช่นกันนะคะ เป็นลายเพชรราชวัตร ค่ะที่อาจารย์เศรษฐมันนะคะ
อืม
ซึ่ง ท่านเชี่ยวชาญชำนาญในการออกแบบผ้าลายอย่างนะคะ ท่านก็ช่วยเราในการ อ, ออกแบบนะคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่อยู่ที่ ท่านนายกท่าน ท่านพันพันคอก็จะเป็นลายนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นผ้าที่ขายดีที่สุดค่ะ ปลาทู เพราะว่ามันเป็น เอกลักษณ์ของหลายๆจังหวัดนะคะ แล้วคนก็ชอบปลาค่ะ เพราะว่าปลาเนี่ยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ คนส่วนใหญ่ก็ก็ชอบลายนี้นะคะ
ลายน่ารักค่ะ
ลายน่ารัก
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งทุกรุ่น
ใช้ใช้ทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย
ตั้งแต่เด็กและและและผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ส่วนส่วนอันนี้เป็นอันนี้ละค่ะที่บอกว่าเยาวชนรุ่นใหม่เข้าไปออกแบบนะคะ
อืม
ที่ชุมชนบ้านสระนะคะเขาออกแบบเอาลาย อันนี้จริงๆแล้วเป็นลายกวยเชิง นะคะ เหมือนกับอันนี้จากวัดใหญ่สุวรรณาราม ก็ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เขาคิดเขาก็จะไปไว้ตกแต่งที่เสื้อยืดนะคะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเยาวชนที่เขาออกแบบนะคะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มาพวกเราถ่าย
สมบูรณ์
ขออนุญาตเอา
นี่ครับคือบรรยากาศสดๆนะครับ
พวกเรามาถ่ายรูป
ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ วันนี้กรมประชาสัมพันธ์นะครับ โดย พี ไอ ดี Magazine นะครับ
เชิญเชฟเชิญด้วยค่ะ คนเข้ามาไหมใคร
ของเรามา นะครับสัญจรมาครั้งนี้นะครับ
น้องๆก็ช่วยถ่าย
ในนาม
นี่ครับเป็นการมอบหนังสือที่ระลึกนะครับ
ฝ่ายผลิต
เป็น รูปภาพฝีพาตนะครับของในหลวง
ฝ่ายประสานเพื่อการประชาสัมพันธ์ของระหว่างอยู่ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตขยับฝั่งนี้นิดนึง
ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์อังคณานะคะที่
จะได้อยู่ตรงกลางต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม
ให้ความกรุณา ส้มทองแล้วก็
นะครับผม วันนี้ทีมงานเป็นวันที่สองแล้ว
วิทยากรให้กับพวกเราแล้ว
นะครับ
ค่ะ
ก็
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปที่
ขอประทานโทษด้วยที่ว่าล่าช้า
โครงการ ช่างหัวมัน
ด้วยอุบัติเหตุ
นะครับแล้วก็โครงการห้วยทราย
ต้องขอเสียใจด้วยแหมไม่น่าเลยค่ะมาเพชรบุรีแล้ว
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับ
เสียเสียดายอยู่เหมือนกันค่ะไม่ไม่ไม่ได้ไปเพราะว่าเราสั่งยกเลิกตรงวัดเกาะ
ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ ง่ายๆนะครับ เป็นการนำเสนอเรื่องราวต่างๆของมหาวิทยาลัย
แล้วก็ มาตรงนี้ดีกว่า
ไปวัดวัดใหญ่
นะครับ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะเอ่ออะไรมาดูเรื่องของผ้าโดยโดยตรงเลย
ค่ะ
แล้วก็เราก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นเรา เอ่อไม่ได้ไปวัดใหญ่เดี๋ยวเรามาเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปผนวกกันพอจะได้อยู่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณ ทาง
ค่ะขออนุญาตค่ะ
น้อง
ค่ะ
นนท์เหรอคะ
ค่ะ
ที่ได้ประสาน ในส่วนของการมาทำข่าวประชาสัมพันธ์ตรงนี้
ค่ะ
ในส่วนของศูนย์วิจัยสิ่งของอมฤตและคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะเพราะโดยปกติในการประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามถ้ากรมประชาสัมพันธ์มาช่วยเนี่ยก็จะถือว่าเป็นบุญมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณอย่างยิ่ง
ค่ะเพราะหนังสือพวกนี้ก็จะเป็นเอ่อของที่กรมผลิตมา
ค่ะ
แล้วก็เหลือไม่กี่เล่มแล้วค่ะส่วนอันนี้ก็คือวารสารที่เราผลิต
ค่ะ
ในในปีหนึ่งเนี่ยเราเราผลิตเป็นรายไตรมาสปีหนึ่งก็จะผลิตสี่เล่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะเดี๋ยว โอเคขออนุญาตขยับนิดนึงค่ะยังไม่
ขยับมานิดนึง
ค่ะ
balance โอเค
ยังไม่ balance โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะขอกล้องหนูก่อนนะคะหนึ่งสอง สาม เรียบร้อยค่ะ
ขอกล้องนี้นะครับ โอเคกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวขอมอบผ้าเพื่อเป็นที่ระลึกสักหนึ่งชิ้น เป็นผ้า ผ้าชิ้นนี้นะคะผ้าชิ้นที่เป็นผ้าพันคอ เป็นที่ระลึก ให้กับกรมค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และเดี๋ยวผมจะทำหนังสือขอบคุณมาอย่างเป็นทางการอีกที
ขอบคุณมาก
ค่ะ แล้วขอบคุณอาจารย์เจี๊ยบด้วยค่ะ
ครับผมครับผม
ที่ นำสังมาอวยพรพวกเรา กลับไปก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานกันทุกคนค่ะ
เพราะพวกเราคือลูกพระอินทร์
อ่า
<laughs> คือสัญลักษณ์ของกรมประชาสัมพันธ์ครับ
อ่าค่ะ
พระอินทร์เป่าสัง ว้าว โอ้นานมาก
เดี๋ยวผมขออีกช็อตได้ไหม
ได้เลยครับ
ขอขอเรียนเชิญคุณคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละ
ตามมา
นี่ช่างภาพภาพนิ่งเรา
อ่า
ทำดีค่ะ
กล้องกล้องได้กล้องได้กล้องได้
หนังสือ ภาพภาพสวยนะครับ
กล้องได้กล้องได้
วารสารจะปรากฏในวารสารก็น้องนี่แหละครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าได้ได้
อ่าค่ะ
โทรโทรศัพท์ถือได้นะโทรศัพท์ถือได้นะ
เดินถ่ายคลิปไปด้วยเลย
อ่า นี่ ต้องถามว่าทำไมท่านสจเลือกน้องครับ
อ่ามันมีที่มาที่ไป
เอาแล้ว
อ่า อ่า
เชิญครับ
นะครับพร้อมนะครับวิดีโอพร้อมนะกล้องพร้อมนะครับกล้องพร้อมกล้อง
พร้อมครับพร้อม ผมถ่ายทอดสดอยู่แล้วครับ
กล้องส่องพร้อมกล้องถ่ายพร้อมนะนะครับ
ผมถ่ายทอดสดอยู่แล้วครับ
วันนี้ที่ผมเชิญน้องมาเนี่ยเพราะว่าในสมัยธราวดีเนี่ยผู้หญิงจะเป็นใหญ่
อ๋อ
ผู้ชายจะเป็นบ่าว
ค่ะ
นะครับผู้ชายในสมัยธราวดี หน้าตาเป็นยังไงของคนบ้านลาดของคนเพชรบุรีตาต้องดูพระพุทธรูปในสมัยธราวดีตาจะโต
อืม
ปากจะหนา
อืม
ผิวจะเข้มนี่คือผู้ชายในสมัยธราวดีส่วนผู้หญิงในสมัยธราวดีตา ตาโตผิวเข้มหน้าอกใหญ่สะโพกใหญ่ ถามว่าระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยรับว่าทำมาจากไหนรับว่าว่าทำมาจากอินเดียใต้ แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่เพชรบุรีนะครับก็เลยได้เชื้อตรงนี้มาอินเดียใต้ผิวจะเข้มนะครับแล้วก็จะเจาะหูด้วย แฟชั่นเจาะหูเนี่ยมีมาเมื่อพันปีที่แล้ว แต่นี้ตอนนี้ช็อตเด็ดจริงๆนะ ให้น้องผู้หญิงนะกอดอก นะครับ นะเดี๋ยวกันนะเอาเท้าซ้ายเอาเอาเท้าซ้ายเท้าซ้ายเหยียบเร็วเร็วเร็วผู้หญิงเป็น
อาจจะทำอะไร อุ้ย ได้เหรอหนูไม่กล้าเหยียบหนูไม่กล้าเหยียบ
ผู้หญิงเป็นใหญ่เร็ว
เป็นใหญ่
เพื่อ
หนู
น้องน้อง
ไม่เร็วดิเร็วดิ
น้องอย่าล้มนะ
อุ้ยหนูขอโทษ
แต่แต่แต่อะไรได้กล้องหนึ่งกล้องสอง <laughs> action
หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรอย่าพึ่งดิ อย่ายิ้มดิต้อง
ขึงขังเราเป็นนักรบ
นักรบเล่าดีดีแล้วที่ก่อไล
อ่าต้องถามด้วย
อ่า ช็อตเนี้ยช็อตเด็ดเลยแหละช็อตเด็ดเลยแหละ
โอ้โหเนี่ยครับผู้หญิงเป็นใหญ่ครับ
ผู้หญิงเป็นใหญ่
ชายเป็นบ่าว
ผู้ชายเป็นบ่าวใครเป็นผู้ชายก็รับทราบเลยนะว่าเราเป็นคนรับใช้ผู้หญิงนะ
โอ้ย
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ได้กับท่านสอจอ
นี่
อ่าด้วยความเต็มใจท่านสจ
ด้วยด้วยความเต็มใจ
ให้ด้วยความเมตตานะครับ
คนแรกที่
นี่นะครับว่าบรรยากาศเนี่ยครับ
เนี่ยช็อตเด็ดเลยนะช็อตเด็ดนะ
เนี่ยครับ
ไปลง TikTok ไปลงอะไรได้หมดเลยนะ
เนี่ยครับถ่ายทอดสด TikTok อยู่นะครับโอ
อ่าเนี่ยแหละช็อต้เด็ดเลย
ยเนี่ยแหละครับบรรยากาศ
ใส่เสื้อกลมด้วย
เอลทามากครับนี่ครับบรรยากาศ
เอาบรรยากาศ
ได้นะคะ
ชื่นใจครับชื่นใจครับวันนี้
วันนี้
ได้ มาผ้าลายอย่างนี่ครับ
ครับเนี่ยเนี่ยตัวจริงเสียงจริงของครูเจี๊ยบสมบัติแม่น้ำเพชรแล้วเนี่ย
อื ม
ถามว่าเด็กๆนะ เอฟ ซี ครูเจี๊ยบเนี่ยมีพวก Gen Z ทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
ครับผม
จะมีเจน วาย อีกคนนึง
อ่า
ครับผม ก็สนุกสนานเฮฮา
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตากับทีมงานกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้กรมประชาสัมพันธ์นะครับเดินทางสัญจรมาที่จังหวัดจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้เรามาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ พี อาร์ ดี Magazine นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อประโยชน์ของคนทั้งชาตินะครับยินดีครับถ้ามีอะไรให้กรมประชาสัมพันธ์นะครับ บอกกล่าวเลยประชาสัมพันธ์นะครับเราประชาสัมพันธ์ให้ท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ต้องกล่าวไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะส่งไปให้ผอ.